สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ โดยครูอมรเช่นเดิมค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะอยู่ในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะคะ ค่ะสำหรับการอ่านแผนภูมิรูปภาพอย่างง่ายนะคะ นักเรียนเห็นช่อลูกโป่งใช่ไหมคะอ่ามีหลากหลายสีเลยนะคะ มีสีแดง สีฟ้า สีเขียว สีขาวนะคะ แต่เราจะทราบได้อย่างไรนะคะ ว่านักเรียนใช้ลูกโป่งสีใดมากที่สุดนะคะอ่าเราอ่านักเรียนลองตอบครูได้ไหมคะว่าเราจะจำแนกลูกโป่งสีต่างๆนี้ได้อย่างไรนะคะอ่าเราไปดูกันเลยค่ะ ครูอาจจะพิจารณาโดยการจัดเรียงลูกโป่งเป็นแถวนะคะ โดยแยกตามสีได้ดังนี้นะคะอ่านักเรียนดูนะคะ สีแดงมีกี่ลูกคะอ่าสีแดงมีสองลูกนะคะ สีฟ้ามีสามลูก สีเหลืองมีสามลูกนะคะ สีเขียวก็มีสามลูกนะคะ ต่อไปสีขาวสองลูกนะคะ สีส้มหนึ่งลูกนะคะ ก็คือจากลูกโป่งที่เป็นช่อ ในหน้าเมื่อกี้นะคะเมื่อครูนำมาจัดแยกตามสีนะคะ ก็จะได้ตามแผนภูมิรูปภาพนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูต่อนะคะ แผนภูมิรูปภาพที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ ก็คือแผนภูมิรูปภาพนี้แสดงอะไรคะ นั่นคือชื่อของแผนภูมินะคะ ก็คือแสดงจำนวนลูกโป่งสีต่างๆที่ใช้ตกแต่งห้องเรียนนะคะ ก็มีตรงนี้ สีแดงสองลูกนะคะ สีฟ้าสามลูก สีเหลืองสามลูก สีเขียวสามลูกนะคะ ลูกโป่งสีขาวสองลูก สีส้มหนึ่งลูกนะคะ สรุปนะคะ นักเรียนใช้ลูกโป่งทั้งหมดไปเท่าไหร่คะ สิบสี่ ลูกนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นการอ่านแผนภูมิรูปภาพนะคะอาอย่างเช่นคุณครูถามนักเรียนว่านักเรียนชอบกินอะไรมากที่สุดนะคะในงานเลี้ยงปีใหม่นะคะซึ่งจะได้ข้อมูลดังนี้นะคะก็จะมีไก่ทอดนะคะไก่ทอดมีใครบ้างคะมีนิชา มีเจนนี่ มีพีม มีอลัน มีขวัญ นวล แล้วก็นารานะคะ ส่วนลูกชิ้นทอดนะคะมีต้นกับฝนนะคะเกี๊ยวทอดก็จะมีแนน มีปอ มีชมพู่ มีปานนะคะ ส่วนไส้กรอกนะคะก็จะมีไนท์ ดีน่า นามิ บอย ฟ้า คีนนะคะ อันนี้เป็นชื่อที่คุณครูสมมติขึ้นมานะคะ จากการสำรวจนักเรียนนะคะว่าใครชอบกินอะไรบ้างนั่นเองค่ะ จากแผนภูมิเมื่อครู่นะคะ คุณครูสามารถจะเขียนแทนเป็นแผนภูมิรูปภาพนะคะ โดยใช้สติกเกอร์รอยยิ้มนะคะ แทนจำนวนนักเรียนแต่ละคนนะคะ ดังนี้ก็คือครูให้สติกเกอร์หนึ่งรูปแทนนักเรียนหนึ่งคนนั่นเองค่ะเรามาดูไก่ทอดนะคะ ไก่ทอดมีนิชา มีจินนี่ มีพีมีอลัน มีขวัญ มีนวล แล้วก็มีนารานะคะ ก็คือรวมกันทั้งหมดได้เจ็ดคนนะคะ สติกเกอร์ของครูก็จะเป็นเจ็ดรูปนั่นเองค่ะ ส่วนลูกชิ้นทอดนะคะ ก็มีต้นกับฝน ก็คือสองคน สติกเกอร์ก็สองรูปนะคะ ส่วนเกี๊ยวทอดนะคะ มีแนน มีปอ มีชมพู่ มีปาน ก็คือสี่คนนะคะ สติกเกอร์ของครูก็จะเป็นสี่ตัวนะคะ ต่อไปไส้กรอกนะคะ มีไนท์ มีดีน่า มีนามิ มีบอย มีฟ้า มีคีนนะคะ สติกเกอร์ของครูก็จะเป็นหกนะคะอ่าไส้กรอกก็แสดงว่าครูจะมาเขียนออยู่ในรูปแผนภูมิรูปภาพทางด้านขวามือนั่นเองค่ะ ส่วนท้ายข้อแผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็คือข้อกำหนดนะคะของแผนภูมินะคะ ก็คือให้สติกเกอร์หนึ่งอันแทนรูปภาพ นักเรียนแต่ละคนนะคะ สติกเกอร์หนึ่งดวงแทนนักเรียนหนึ่งคนนะคะ นั่นคือข้อกำหนดนะคะ ส่วนชื่อของแผนภูมิก็คืออะไรคะอ่า แสดงแผนภูมิของหน้าเมื่อกี้ก็คือแสดงแผนภูมิที่นักเรียนชอบทานอาหาร ในในวันเลี้ยงงานปีใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะถ้าเป็นการสำรวจโดยรอยขีดกับแผนภูมิรูปภาพบ้างนะคะ อย่างเช่น ครูสำรวจวิธีการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียนนะคะ โดยใช้รอยขีดนะคะรูปแรกจะเป็นรูปของเดินเด็กนักเรียนเดินนะคะ เดินมากี่คนคะสี่คนนะคะ รูปที่สองก็จะเป็นปั่นจักรยานนะคะ ปั่นจักรยานสามคนนะคะ ส่วนมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ห้าคนนะคะ ส่วนรถ รถส่วนตัวนะคะก็เท่าไหร่คะแปดคน แล้วก็รถโดย รถรับส่งประจำทางนะคะก็คือ ห้าคนนะคะ รถโรงเรียนนั่นเองนะคะรถโดยสารประจำทางนะคะก็คือห้าคนนะคะจากรอยขีดแผนภูมินี่แหละคุณครูจะไปเขียนเป็นแผนภูมิได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ จากข้อมูลข้างต้นนะคะสามารถนำมาเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ดังนี้นะคะอันดับแรกที่นักเรียนต้องรู้ก็คือชื่อของแผนภูมินะคะชื่อของแผนภูมิก็คือจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยวิธีต่างๆนะคะเวลาโจทย์ถามนะคะนักเรียนต้องตอบให้ครบนะคะก็คือจำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยวิธีต่างๆนั่นเองค่ะ ส่วนอีกอ่า ข้อสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คืออะไรคะอ่าข้อกำหนดนะคะก็คืออันนี้จะบอกไว้เลยว่ากำหนดให้วงกลมแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนั่นเองนะคะซึ่งบางแผนภูมินะคะอาจจะให้วงกลมหนึ่งวงกลมแทนนักเรียนสองคนหรือสามคนห้าคนหรือสิบคนก็ได้นะคะและแต่โจทย์กำหนดมานะคะซึ่งนักเรียนต้องสังเกตดูด้วยนะคะด้านล่างนี้นะคะเพราะจะเพราะถ้าเกิดว่านักเรียนแทนจำนวนหนึ่งคนหมดเลยทั้งๆที่โจทย์กำหนดมาว่าสองคนนะคะคำตอบของนักเรียนก็จะผิดหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นดูดีๆนะคะชื่อของแผนภูมิจะอยู่ด้านบนนะคะส่วนข้อกำหนดก็คืออยู่ด้านล่างนะคะเวลานักเรียนเปรียบเทียบแผนภูมินะคะต้องดูข้อกำหนดให้ดีนะคะอย่างเช่น โจทย์อาจจะถามมาว่า นักเรียนที่เดิน มากกว่านักเรียนที่ ขับรถจักรยานมา ปั่นจักรยานมากี่คนอะไรเงี้ยอ่านะคะเรามาดูเลยนะคะ ในแผนภูมินี้นะคะก็คือกำหนดให้วงกลมแทนจำนวนนักเรียนหนึ่งคนนะคะเดินเดินเท่าไหร่คะเดินสี่วงกลมก็คือสี่คนนั่นเองนะคะส่วนรถจักรยานยนต์สามวงกลมก็คือแทนนักเรียนสามคนนะคะส่วนรถจักรยานยนต์นะคะห้าวงกลมก็แทนนักเรียนห้าคนนะคะส่วนรถยนต์นะคะแปดวงกลมก็แทนนักเรียนแปดคนนะคะส่วนรถประจำทาง ห้าวงกลมก็คือแทนนักเรียนจำนวนห้าคนนั่นเองค่ะ ซึ่งจากในแผนภูมินี้นะคะนักเรียนสามารถนำมาเปรียบเทียบได้นะคะอย่างเช่น นักเรียนที่เดินทางมาโดยเดินนะคะมากกว่านักเรียนที่ เดินทางโดยรถจักรยานยนต์กี่คนนะคะก็คือเอาสี่ไปลบสามเท่ากับหนึ่งนะคะหรือโจทย์อาจจะถามว่า นักเรียนเดินทางโดยวิธีใด มากที่สุดก็ต้องตอบอะไรคะรถยนต์มากมากอยู่เท่าไหร่ก็คือแปดคนนะคะนักเรียนเดินทางโดยวิธีใดน้อยที่สุดก็ต้องตอบรถจักรยานยนต์นะคะ จากแผนภูมิรูปภาพนะคะที่ใช้รูปภาพแสดงจำนวนของสิ่งต่างๆนะคะ เราสามารถเป็นอะไรคะแผนภูมิรูปภาพที่เป็นแผนภูมิที่ใช้ภูมิรูปภาพแสดงจำนวนสิ่งต่างๆก็คือต้องมีชื่อบอกแผนภูมินะคะให้รู้ว่าแผนภูมินั้นแสดงรูปภาพอะไรนะคะส่วนการอ่านแผนภูมินะคะให้เริ่มอ่านจากชื่อของแผนภูมิก่อนนะคะจากนั้นพิจารณาข้อกำหนดนะคะอย่างที่คุณครูบอกไปเบื้องต้นนะคะอันดับแรกก็คือชื่อแผนภูมิจะอยู่ด้านบนนะคะเวลาตอบต้องตอบให้ครบให้จบจำนวนนะคะส่วนข้อกำหนดจะอยู่ด้านล่างของแผนภูมินะคะก็คือกำหนดว่ารูปภาพหนึ่งรูปนะคะจะแทนด้วย จำนวนคน กี่คนหรือแทนจำนวนสิ่งต่างๆกี่ อันนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าเป็นเราใช้รอยขีดนะคะ นักเรียนจำไว้เลยว่าหนึ่งขีดก็ หนึ่งขีดรูปนะคะ ก็แสดงว่าหนึ่งรูปนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคนเดินห้าคนก็ห้ารูปอ่าเดินเดินไปโรงเรียนห้ารูปนะคะ ก็เหมือนตัวอย่างในเบื้องต้นเมื่อกี้นะคะ จากนั้นเราอาจจะเปรียบเทียบแผนภูมินะคะ อาจจะบอกอะไร มากกว่าน้อยกว่า ก็คือสามารถนำไปลบแล้วก็ไปบวกได้นะคะอ่าอันนี้ก็จะอยู่ในเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ